เกมนี้เรากด 2 เลือกดอเรียมาเปิดคนแรก มาลุ้นดูกันว่าทีมที่เหลือจะเลือกตัวอะไรมา combo กับเราหรือเปล่า เปิดมา 2 ตัวแรกเป็นไอริกับอ้อย เฉยๆอะเดี๋ยวเรามาลุ้น mage อีกทีอะเรียบร้อย mage เราเลือกลอเรียวมาเล่นนะคะในเกมนี้เนี่ยทีมเราก็จะมีตัวเลท2ตัวค่ะ
จาก draft
คือไอรีกับลอเรียวก็มาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าอ้อยจะสามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมหรือเปล่า ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือ 2 ตัวขวาอันตรายสุดๆ ว่าแต่ใคร roam อะตัดเข้าเกมมาเราจะเปิดดูก่อนนะคะ ว่าใครเป็นคนออกของ roam ของฝั่งตรงข้าม น่าจะเป็นฉี่ไหมทุกคน เพราะว่าของยังไม่ได้ซื้ออาจจะเซ็ตอยู่ แต่ว่าเนี่ยมาสังเกตเห็นตอนที่ตัดคลิปเนี่ยแหละว่าฟอร์เรนกับไวโอเขาสลับเลนกันก่อนเริ่มเกม คือเกมนี้มันมีความเป็นไปได้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะสลับเลนกันแล้วเปลี่ยนไม่ทัน เพราะว่าตอนเนี้ยไวโอมันอยู่เลนกลางเว้ยแล้วฟอร์เรนมันไปยืนเลน carry แถมยังทำท่าจะมุ่งหน้าลงไปที่เลนล่างด้วยเราก็เลยต้องวิ่งลงมาเช็คป่าก่อนนะคะ แล้วก็ลงมาเติมเลนล่างอย่างไว เวลาเล่น roam ต้นเกมนี่จะเน้นเล่น sup ให้เพื่อนฟาร์มนะคะ ช่วงต้น ถ้าเกิดว่า carry ไม่ใช่แวร์เนี่ยก็จะเน้นไปเดินที่เลนอื่นก่อนเลย เพราะไอรีช่วงต้นเกมเจอ2